ครับผมก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะมา แนะนำตัว หน้า sale page ที่ใช้สำหรับยิง โฆษณา Google นะครับ ของผมก็จะเขียนมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น PG นะครับ เพื่ออะไรไหมครับทำไมถึงผมต้องเขียน PG ใช่ไหมครับ เพราะว่า เราจะได้คะแนนประสิทธิภาพ ได้คะแนน keyword สูงๆนะครับ PG เว็บตรงอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่นคำ นะครับ PG เว็บตรงโปรโมชั่นดีๆนะครับผมก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ โดยที่ ขณะที่บาง sale page ก็ใส่ไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ sale page นี่มีผลสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งใน sale page ของผมเนี่ยนะครับ ก็คือใน อันนี้เป็นหน้าขาวใช่ไหมครับ คือเป็นหน้าขาวตามปกติเนาะนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนหน้าเทานะครับ สำหรับ sale page ของผมเนาะก็จะง่ายมากครับ ซึ่งผมทำเป็นเหมือน เป็น control เอาไว้สำหรับเปลี่ยนหน้าเทานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมจะกดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์แอดมินนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ตัวเดิมนี่แหละ แต่จะเป็น slash admin นะครับ ความจริงแล้วมันต้องใส่รหัสเข้ามา แต่ทีเนี้ยผมมี session ค้างอยู่นะครับ มันก็เลยไม่ต้องใส่นะครับ นะครับ เข้ามาก็จะเจอกับว่ามีการ จับ IP อยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจับ IP ที่ IP ที่ไม่ซ้ำนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น IP ที่ซ้ำนะครับ เพื่อดูว่า IP เดียวกันเนี่ยเข้ามากี่ครั้งแล้วนะครับ เพื่อเอาไว้วิเคราะห์นะครับ มาดูวิธีการใส่หน้าเทานะครับ สำหรับอันนี้ของผมเนาะ นะครับ ผมก็อาจจะ เปิดเว็บฝากรูปก่อนก็ได้นะครับ สำหรับเว็บฝากรูปเนี่ยนะครับ คือเขาก็จำกัดไฟล์พวก ไฟล์ GIF ไว้นะครับ ไฟล์ GIF ที่มีขนาดใหญ่เกินไปเนาะเราไม่สามารถไปฝากกับเขาได้นะครับ ผมก็เลยสร้างเว็บฝากรูปมาโดยเฉพาะของผมเลยนะครับ ก็คือ เปิดขึ้นมาเพื่อรับฝากรูปโดยตรงเลยนะครับ ผมก็จะเข้ามาเอาสมมติผมจะเอารูปนี้นะครับ ผมก็เอารูปนี้มาวางที่IMG นะครับ แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ ผมจะวางเป็นลิงก์ YouTube นะครับ ผมจะวางเป็นลิงก์อันนี้ถ้าคลิกไปเนี่ยมันจะต้องเป็นไปที่ YouTube ถูกต้องไหมครับ นะครับ เดี๋ยวทดลองไปดูที่หน้าบ้านกันนะครับ ผมจะต้องมีการลบ IP ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นหน้าเทานะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ ผมต้อง refresh หนึ่งครั้งถูกไหมครับ refresh หนึ่งครั้งไม่มีอะไรอ๋อนะครับ ผมจะต้องเป็นในโหมดของมือถือด้วยนะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็จะมีหน้าเทาของเราขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งรูปอันนี้นะครับ มันก็มาอยู่แทนรูปที่เป็นรูปโลโก้ตัวใหญ่เมื่อครู่นี้นะครับ มันก็จะมาอยู่แทนตรงนั้นเลยนะครับ รูปโลโก้รูปตัวนั้นก็จะหายไปนะครับ ผมลองคลิกเข้าไปนะครับ ครับ ก็ไปที่ YouTube นะครับ ตามที่ลิงก์ที่เราใส่ไว้นะครับ ผมก็กลับมานะครับ พอกลับมาก็จะไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า พอการที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เว็บไซต์ได้มีการเก็บ IP ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเมื่อไรที่เราเก็บเมื่อไรที่เราเข้ามาครั้งที่1แล้วนะครับ เข้ามาครั้งที่2ก็จะไม่เห็นหน้าเว็บไซต์ที่เป็นหน้าเว็บเทาของเราอีกได้อีกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ refresh ยังไงก็ไม่เจอนะครับ นอกเสียจากว่าเราจะต้องมาลบ IP ให้เขานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นะครับ ปึ๊บ ลองดูนะครับ ลอง refresh ดูหนึ่งครั้งนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็ลองคิดเอาเองแล้วกันเนาะ คิดเอาเองครับในหัวข้อนี้นะครับ ผม เดี๋ยวจะหาว่า นู่นนี่นั่นเยอะเกินไปนะครับ ผมลองเปลี่ยนลิงก์ให้ดูก็ได้นะ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนลิงก์ให้ดูนะครับ ปึ๊บ ลงไปนะครับ อันนี้ไปไหนวะเนี่ย นะครับ ผมจะส่งไปที่ไหนดีอะ ส่งไปที่Facebook นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะเอาลิงก์ Facebook มานะครับ เพื่อที่จะมาลองใส่เพื่อ test ดูนะครับ ผมใส่ลิงก์ Facebook ลงไปนะครับ ที่ช่อง URL นะครับ แล้วก็ใส่รูปลงไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ รูปนี้ก็แสดงขึ้นมานะครับ ซึ่งรูปที่มันเป็นประวัติเก่าที่เราเคยได้ใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้ session ค้างนะครับ session ค้างนะครับ refresh ใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ก็มาตามปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเว็บไซต์เนาะ นะครับ ก็ถ้าหากว่า refresh หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะหายไป นะครับ นั่นก็คือการ refresh เนี่ยนะครับ ผมทำแทนเหมือนกับว่าเราออกจากเว็บไซต์ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่เพื่อตรวจสอบนะครับ ก็จะไม่เจอหน้าเทาของเราแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ความหมาย นะครับ ครับส่วนตัวเว็บไซต์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปแปะไว้ที่ หน้าเว็บไซต์ของผมแล้วไปโหลดเอากันได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีเลยนะครับ เอาไป hosting กันเอาเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ